สี่ร้อย
โอ้โหโหนี่มันอร่อยจริง
ไม่ไหวแล้วอ่ะ จงรัก จงหลง จงกด subscribe อาจุมาสวัสดีค่ะน้องหนึ่งเองค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ทุกคนเรามาพบกับขนมสุดฮิตใน TikTok ตอนนี้เลยบอกเลยว่าเป็นกระแสแรงมากรีวิวกันโคตรจะเยอะ เราได้รวบรวมมันมาไว้เรียบร้อยค่ะ วันนี้เราจะรีวิวมันแบบจริงใจไม่จริงโจ้ เรามาเริ่มกันที่อันแรกเลยค่ะ ที่กำลังฮิตสุดๆในตอนนี้ ปีโป้กรอบ
โอ้พี่โบกรอบกินตั้งแต่เด็ก
เคยกินแล้วเหรอ
ไม่เคยอ่ะว่ามันคือ ไอเทียนอันนั้นอีก
แข็งแข็ง
อืมมันห้ามกลืนนี่ทั้งนั้นอ่ะ
ไม่รู้ต้องลองชิม เฮ้ย
แต่กินได้เป็นน้ำตาล ข้างในเป็นเยลลี่คือน้ำตาล
เฮ้ยข้างในมันเยลลี่เลย
ใช่ไอ้อันนี้อร่อยเยลลี่คือน้ำตาล
อืมอร่อยจริง เยลลี่หนึบๆแล้วข้างนอกเป็นน้ำตาลหรือไข่ผึ้งเนาะ เหมือนไข่ผึ้งเหมือนกันเนาะ
น้ำตาล ไข่ผึ้งอะไรน้ำตาล
น้ำตาลเลยใช่ไหมแต่ละรสอะแต่ละสีก็จะมีรสชาติไม่เหมือนกันนี่เอาสีฟ้าไปรสอะไรไม่รู้ดูแยกไม่ออกอะ
งั้นกินสีแดงไปเป็นรสพริก
เอาดีๆ
อืม อืมอร่อย
จริง
เวอร์ไป
เชื่อใครได้ ไหนเราบอกเราจะจริงใจไม่จริงโจ้พี่
แกจิงโจ้ต้นละ
จริงใจไม่จริงโจ้ ปีโป้กรอบแต่ไม่เหมือนปีโป้กรอบเลยทุกคน
ไม่เป็นโจ้
เหมือนเยลลี่เครื่องน้ำตาล
มันเยลลี่ธรรมดามันคือน้ำตาล
อืม แต่แต่ละสีอะรสชาติไม่ได้ต่างกันมากเนาะ
เพียงผมว่ารสชาติคล้ายๆกันต่างแค่กลิ่นจากคนที่เป็นสาวกเยลลี่จะให้เก้าเต็มสิบ
อืม เฮ้ยโคตรเยอะส่วนเขาไม่ใช่สาวกเยลลี่แต่โคตรอร่อยให้สิบสิบไปเลย จริงใจไม่จริงโจ้ค่ะ
ไม่เผ็ดแล้วเหรอ
ไม่เผ็ดแล้ว อันต่อมาเขาเรียกกันว่าขนมไข่ผึ้งแต่เป็นขนมไข่ผึ้งแบบหล่อที่แบบว่าหายากมาก
หากปุ๊บจะมีไฟเว้ยแท่งไฟเมื่อไหร่เคยเล่นละ ลองเลย อืม
อืม
ไม่เป็นไง
มันใส่น้ำไหม
อืม
อืม ไข่ผึ้งมันแบบ มันแย่มากเลยว่ะ
ไข่ผึ้งแม่งเลี่ยนมากเหมือนกินเทียนเลย
ถ้าเขาของฝรั่งแต่ว่ามันไม่มีรสชาติ
หนูไม่เข้า
เขาบอกคนจีนเอาไปรีวิวอ่ะกินไม่ได้คายทิ้งกันหมดเลย
ตายเหรอ ตายปะ
หน้าตาแต่คายทิ้งส่วนไอ้น้ำข้างในอ่ะไม่ค่อยหวานทุกคนเหมือนน้ำหวานแต่แบบจืดๆ
เออ กินได้จริงบอกว่าดูเดี๋ยวทำไมแท่งผมมันดูดำๆเหมือนแบบเลอะหล่นพื้นมาปะ
ใช่เขาก็ดำเหมือนกันมันมีดำๆอ่ะ
เนี่ยขอบขอบแบบมันดูดำไปหมดเลยอะ
อันนี้ไข่ผึ้งแบบไม่มีแบรนด์เรามาลองไข่ผึ้งแบบมีแบรนด์กันดีกว่าทุกคน
แล้วไม่เอาแบบมีแบรนด์มาให้แต่แรกวะ เอาอันนี้มาเพื่ออะไรจริงจังอะ
ก็อันนี้มันฮิตใน TikTok อันนี้คือแบบมีแบรนด์ชื่อว่า Nickel Nip โคตรดังหายากและโคตรแพง สี่ร้อย
โอ้โหแท่งละร้อย
แท่งละร้อยมาแล้วทุกคนมันเป็นเงาเงาอย่างเงี้ย เห็นเขาหักกันอะ แท่งละร้อยโหดจัด ต้องรวยแค่ไหนเป็นไรพี่
สบายมือกู
คิดว่าน่ารักอะนี่
แม่ทำอะไรก็น่ารักในสายตาแกนี่ขนาดกูนั่งตด ยังชอบเฉย เลิกชอบกูบ้างก็ได้
มาลองกันทุกคนว่ามันรสชาติเป็นยังไง กินแบบขวดนี้หรอก็กินอย่างนี้นะ อือหือ ยาวะเนี่ยยาก็เจ็บคอ
เหมือนยาแก้ไอ
เออขมมากเลย
กินไม่ได้
พยายามดูดน้ำ
มีความขมจากไอ้นี่ด้วยคนไอ้ไอ้บีแว็กเขาอะรสชาติมันติดขมมาพร้อมกับน้ำเลยว่ะ แต่น้ำจริงออกแนวหวานนิดๆอะแต่มันขม
ว่าไอ้ตัวบีแว็กอะคือไม่ได้เลยคน
พี่ฟังก่อน พี่ฟังก่อน
รสชาติมันไม่ได้เปรี้ยวๆหวานๆเหมือนที่ไม่มีแบรนด์อะพวกไม่มีแบรนด์มันจะเปรี้ยวๆหวานๆเนาะแต่อันนี้คือขมแบบยาเลยทุกคน
ใช่ รสชาติเหมือนยาแก้ไอเด็ก
จริงเหมือนมากอย่าซื้อมาเลยทุกคนอะลองให้รู้ว่าได้แต่ว่าถ้าใครหวังอร่อยอะ bye bye มันไม่อร่อยอะมีลองกินรสอื่นนี่เผื่อว่ามันแบบว่าคนละรสเผื่อมันคนละแบบรสชาติมันจะดีกว่าก็ได้ อืม อร่อย เปรี้ยวมาก
น้ำเกลือแร่ท้องเสีย
พี่หนอเอาเลยเหรอ น้ำสับปะรดโคตรอร่อย
ไอ้ไอ้ไอ้สับปะรดรอดเปรี้ยว ถ้าเปรี้ยวรอด
ท้องเสียไว้นะ
ใช่ไหม น้ำเกลือแร่
อันแรกอันที่สองแกให้คะแนนเท่าไหร่
ศูนย์
อันแรกศูนย์เลยเหรอ อันแรกสำหรับเขานะ ถ้าไม่ติดที่ไอ้แท่งมันดูเลอะๆนะเขาน่าจะให้ประมาณห้าค่ะแต่มันเลอะเขาก็เลยให้สามส่วนอันเมื่อกี้ รสสับปะรด อร่อยสุดสับปะรดอะให้ไปเลยแปดเต็มสิบ แต่ว่ารสอื่นไม่ไหวเหมือนยาแก้ไอ
รวมๆแล้วเมื่อกี้หนึ่ง
<laughs> มันเหมือนไอ้นี่เลยทุกคนใครเคยดัดฟันอะเคยใช้ไอ้ขี้ผึ้งแปะตรงเหล็กปะที่กลัวมันบาดปากอะอันเดียวกันเลยขนมที่ฮอตฮิตที่สุดในพศนี้นั่นก็คือครีมฮอน
รู้แล้วทำไมเขาถึงเรียกว่าครีมฮอน
ไม่รู้เลย
และ
ไม่รู้ดิ
ไม่เขาแรกไง
เขาบอกมันเป็นครีมฮอนที่นุ่มมากๆแล้วก็แบบกินเข้าไปคือต้องติดใจต้องมาซื้ออีกแน่นอนเพราะว่ามันถูกมากทุกคนเนี่ย
เขาดีมันคือ
ทั้งหมดเนี้ยหนึ่งร้อยบาทรสที่แบบว่าพีคสุดคือรสครีม
สวัสดีพี่กว่า
อ่ะเอาไป
อื ม ฝอยทองหมดแล้ว บ้าอะไรวะเนี่ย
อืม อุ้ย ทุกคนครีมมันนุ่มมากขนมปังก็นุ่ม ตัวครีมอะทุกคนมันเหมือนครีมเค้กอะแล้วก็ไส้เขาให้แน่นมาก
แน่นเหลือเกินฝอยทองคำแรกหายไปเลย
แต่ฝอยทองน้อยจริง
แต่ครีมมาให้เยอะ
ส่วนตัวขนมปังนุ่มมากเลยเนาะ
อืม
โคตรนุ่มแล้วก็หอมจริงแล้วถูกมากอะทุกคนมันเลยฮิตมากๆใน TikTok อะเซตหนึ่งก็จะได้รสสตรอเบอรี่รสช็อกโกแลตแล้วก็รสใบเตยลองครีมฮอลรสอื่นดู
ใบเตย เฮ้ยมันไส้ไม่ครบวะ
อืมนุ่มมากเลยอะนุ่มใบเตย เลย
มีความกลิ่นสตรอเบอรี่หน่อยๆแต่ไม่รสชาติถึงสตรอเบอรี่ขนาดนั้นแต่รวมถึงว่าถ้าเกิดเทียบราคาถือว่าคุ้ม
อืม อืม
ก็กินแล้วอิ่มอร่อย
ไส้ก็ไม่ได้แบบน่าเกลียดอะแน่นอยู่แต่อาจจะแบบมีรูบ้างนิดหน่อยบางอันนะคะส่วนขนมปังนุ่มมากแล้วก็หอมมากสิบสิบครีมฮอน
อ่าอ่า ฉันให้เจ็ด เพราะฉันกินแจ็คพอตโดนฝอยทองฝอยทองมีคำเดียว
โอเคฝังใจฝังใจนมในตำนานตอนนี้นะคะออกรสใหม่มาแล้วเป็น รสสีเหลืองกับรสสีเขียวไม่รู้ว่ามันคือรสอะไรนะจะมาลองกิน
ดูก็รู้แล้วถั่วเหลืองถั่วเขียว
ไม่น่าใช่
ถั่วเหลือง
จริงเหรอ
นมข้น
รสนมข้นจริง
อืม นมข้นแบบจืดอันนี้นมข้นจืด
เฮ้ยอันนี้รสนมข้นเลยอ่ะอร่อยมาก
นมข้นหวาน
ใช่ไหม นมเปรี้ยว ออกแนวแบบโยเกิร์ตโยเกิร์ตจริงๆอันนี้ออกแนวโยเกิร์ตจริง
มันเปรี้ยวก็แย่ละน้ำตาลไป ไม่ใช่ฉันกินแล้วมันหวานเหมือนกันแต่มันน้อย
ๆไม่ใช่มันออกเปรี้ยวๆนิดนึงเหมือนเหมือนพวกนมเปรี้ยวอ่ะแต่กินอันนี้รู้สึกถึงการกินนมข้นแบบเป็นน้ำอ่ะอันนี้อร่อยมากสีเขียวอ่ะเขาชอบมากเลยทุกคนขวดนี้เขาให้สิบสิบไม่หักเลยชอบมากอันนี้เขาให้ แปดเต็มสิบป่ะ
ฉันให้สิบเต็มสิบ เพราะฉันชอบกินนม
สองอันเลย
อร่อยนะโหจริงๆมันอร่อยโหถึงมันจะเปรี้ยวๆแต่มันอร่อยจริงกินเข้าไปเลยทุกคนกินไปเถอะ
ต้องไปลองทุกคน
กินแม่งให้เบาหวานขึ้นให้หมดเลย วันเนี้ย
โอ้ป้าเป็นไร สิ่งที่กำลังฮอตฮิต fever ในตอนนี้นั่นก็คือ เอ็ม แอนด์ ดี เปี๊ยะไส้ไก่หยองเขาบอกว่าอร่อยมากเป็นขนมเปี๊ยะที่เป็นไส้ไก่หยองเขาบอกว่าเส้น
สั้นเลย
ไส้แน่นมาก มันขนมเปี๊ยะจริง ไส้แน่นปะ แน่นมากพี่ ว้าว
เฮ้ยไส้แน่นจริงเว้ยอันนี้แป้งดูบางนะ มันกินเหมือนหน้าเขียว
มันเหมือนหน้าเหนียวอะ ไก่หยองละเอียดมากเลย
อืม
แป้งข้างนอกมีความนุ่มๆกลิ่นขนมเปี๊ยะแต่มีมีอมๆหน้าเขียวอะ
มันไก่หยองผสมถั่วเหลือง
เหมือนกลิ่นจะมาจากแป้งเพราะว่าเขากินไส้หมดละ
กินไส้หมดได้ไงวะ
ชอบกินไส้มากเขาชอบกินไส้
ความสามารถพิเศษไอ้กระสือ
แปดเต็มสิบ
อืม
ชอบทุกอย่างเลยยกเว้นกลิ่นแปลกๆที่เหมือนลาบเหี่ยวเนี่ย
ฉันให้เจ็ดเต็มสิบ ถ้าเกิดเป็นพวกแนวไส้หยองหยองอะไรเงี้ย
อืม
มันควรจะแบบเป็นแบบของคาวแต่พริกเผาอะไรเงี้ยมันถึงจะเข้าส่วนตัวนี่คือความชอบส่วนตัว
อันนี้รู้สึกหวาน
ใช่มันดูแบบไม่ค่อยไม่ค่อยอินขนาดนั้น
อันต่อไปอันนี้คือฮอตฮิตไม่ไหวค่ะทุกคนนั่นก็คือ เอ็ม เอ็กซ์ Cake and Bakery
TikTok มันส่งด้วยเหรอวะอย่างเงี้ย
เขารีวิวกันใน TikTok ไม่ใช่ขนมใน TikTok มันก็คืออันนี้ค่ะทุกคน เขาเรียกว่า Ultimate Cheese Cheese Ultimate แปลว่าโคตรโคตรเยอะอะ Ultimate คือเยอะมาก
อันนี้ส่งมาจาก ส่งมาจากฮ่องกงเลยว่ะโคตรพ่อโคตรแม่เอาแต่เม
อืมอืม ชีสเยอะปะ
เยอะตายหาแล้ว
ไม่เยอะหรอ
มันไม่ตายเออ
ไม่เยอะหรอ
อืม ชีสมีความเค็มๆกับเค็มชีสหวานๆทุกคนอันนี้อร่อยว่ะ โหนี่มันอร่อยจริง
ไม่ไหวแล้วอ่ะฮะ
สิบเต็มสิบ
สิบสิบไม่หักเลย
โอ้โห
อุ้ยทุกคนชีสเยอะจริงมันไม่ได้เยอะเวอร์นะแต่มันเยอะอ่ะถือว่าให้เยอะอ่ะเป็น creamy cheese มากๆเลย
อืม ชีสข้างบนคือชีสเชดดาร์ไว้ทุกคนมันจะเค็มๆส่วนชีสข้างในเป็นครีมชีสแบบหวานๆแล้วมันแบบตัดจัดกันดีมาก
ขนมเขาโคตรหอม อุ้ยมันอร่อยมากเลยอะบี้
อืม
ชอบมากเลยอะ perfect สมบูรณ์แบบ ultimate cheese คือที่สุดของอาจุม่าเลยทุกคนอร่อยมาก จะซื้ออีก อันนี้เขาบอกว่าอร่อยไม่แพ้กันก็คืออันนี้เขาบอกว่าเป็นคุกกี้ที่มานานแล้วแต่คนเอามาแชร์กันแล้วคนก็เลยไปลองกินตามแล้วมันโคตรอร่อย แพ็กเกจดี
เยม เยมเอ้ยนั่นไงโอ้โห
คืออะไร
ไม่ใช่ของที่ชอบเลยช็อกโกแลต อืม
อืม
อืมเป็นซอสด้วยคาราเมล
อืม ไม่เป็นอย่างเงี้ย
เป็นถั่ว
เป็นช็อกโกแลตกรอบๆเว้ย
ใช่
ข้างในมีรสชาติคาราเมลเต็มเต็มเปี่ยมอ่ะ
อืม
โคตรอร่อย
ผมให้สิบเต็มสิบ ถ้าเกิดใครชอบช็อกโกแลตกับคาราเมลมันมันโคตรลงตัว
สิบสิบไม่หักเลย ใช่แต่อันนี้เป็นแนวกรอบปกติเวลาเรากินแบบพวกช็อกโกแลตคาราเมลที่ตามพวกเซเว่นที่ขายอ่ะ
จะเละๆนิ่มๆ
มันจะเป็นนิ่มๆขนมปังแล้วก็เคลือบด้วยช็อกโกแลตใช่ป่ะแต่อันนี้คือกัดเข้าไปคือกรอบเหมือนคุกกี้เลยทุกคนแล้วก็มีรสชาติของคาราเมลอยู่ตรงกลางและอันสุดท้ายของวันนี้ก็คือนี่เส้นใหญ่หนึบหนับมันเป็นอย่างนี้มา
อืม
เส้นเส้น
อ้าว มันเป็นมาม่า
แล้วก็มีซอสมาให้หนึบซอสงา
ต้อง โอป้าอาจจะมามีหม้อแล้วไม่ต้องไปใช้ไมโครเวฟไม่เสียเวลาให้เลยสองคะแนน มึงอยากไปมีข้อหม้อต้ม
ทุกคนแพ็กเกจมันรั่วดูดิก็ว่าแล้วทำไมมันน้อยๆแพ็กเกจมันรั่วนี่เอง กินได้อยู่ปะถ้ารั่ว
จริงก็ไม่ควรอ่ะถ้าเกิดมันรั่วมานานนี่คือมันอาจจะบูดด้วยซ้ำถ้ามันไม่ได้เก็บสุญญากาศการถนอมอาหารมันไม่ถูกต้อง
มันน่าจะใส่ที่เหลือแต่ไม่ใส่พริกเผาแล้วกัน มาแล้วค่ะทุกคนเส้นมันเป็นอย่างนี้ มันดูหนึบแล้วมันก็ดูแบบมันดูหนึบอะเหมือนแมงกะพรุนเลยเสียดายพริกเผามันรั่ว
มันน่ากินนะ ถ้าจะเป็นเขาแล้วฉันเห็นอย่างนะ
ทำไม
ฉันจะส่งมาขอโทษเลยสักสิบลังแล้ว
รอให้นะ
ให้ทีมงานด้วย ดูที มันมีน้ำอะไรออกมาจากปากมันอีก
หืม หืม อร่อยว่ะหืมมันก็ฟังเสียงเส้น
หนึบ เส้นเหนียวหนึบจริง
คนนุ่มคนหนึบถ้ามีพริกเผาโคตรแซ่บอ่ะ
แต่ขาดความเผ็ดอันนี้มันเค็ม
ก็เราไม่ได้ใส่พริกเผาไปมันรั่วแต่เส้นเขาแบบหนึบหนับอร่อยมากเลยนะทุกคนชอบมากๆเลยอ่ะเส้นแบบเนี้ยเอาไปแบบไปผัดอ่ะ
เส้นเอาจริงเส้นเหมือนนี่ก๋วยจั๊บยวน
ไม่เหมือน
เส้นเหมือนก๋วยจั๊บธรรมดา
เส้นเหมือนพวกแบบเส้นใหญ่ปะ
อืมเส้นใหญ่ก๋วยจั๊บยวน
เส้นใหญ่นุ่มๆอ่ะทุกคนหนึบหนับ
เส้นอะไรก็ช่างมันเถอะ
เส้นจีนอ่ะเออเหมือนพวกเส้นจีนหนึบๆอ่ะอร่อยมากๆเลยทุกคนอันเนี้ยเขาให้เลยนะเก้าเต็มสิบหักหนึ่งเพราะว่า
ใช่
พริกเผามันรั่วไม่งั้นมือนี้แซ่บไปแล้วเนี่ย
ฉันให้แค่ห้า รสชาติไม่ครบฉันตัดสินให้ไม่ได้หรอก มันเป็นไม่ได้นะจะตัดสิน
แต่มันก็อร่อยอยู่แล้วนะ
ของไม่ครบ มันเค็ม
ใช่แต่ว่าถ้าใส่พริกเผาไปเขายังไงก็อร่อยอันเนี้ยพวกแพ็กเกจซองแบบนั้นอ่ะ ด้วยความที่เราแบบว่าเป็นเจ้าของธุรกิจขายไอ้มีหม้อใช่ป่ะเราก็เลยรู้ว่าไอ้แพ็กเกจแบบนั้นอ่ะมันมีข้อเสียหนึ่งคือมันชอบรั่วเว้ยเราอะเคยเจอแล้วก็เลยส่งเคลมหมดเลยนะทุกคนเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเราเป็นคนได้เราจะไม่
อืม คือ ใช่ ใช่
happy เลยถึงมันจะรั่วนิดหน่อยอะก็ไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาเลย
เราส่งเคลมหมดเลยแบบเจอแค่ชิ้นเดียวลูกค้าส่งมาบอกแค่เราส่งเคลมทั้งทั้งลังเลยเออมันไม่ความผิดของ
ใช่
ของคนขายนะความผิดมันคือของโรงงาน
อืม
โรงงานที่อยู่ที่ผลิตที่แปะอยู่ข้างหลังแพ็กเกจอะไร
ใช่แล้ว
อะไรเงี้ยคือมันเช็คได้นะคนจริงๆแล้วคือเพราะนั้นเขาต้องทำให้ดีแล้วก็อีกอย่างนึงอีกอย่างที่แบบมีความผิดพลาดได้ในการขายของ
อืม
ขนส่งเออกล่องที่เราแพ็คทุกครั้ง สภาพดีตลอดเพราะเราถ่ายรูปทุกครั้งก่อนส่ง
อืม ใช่
แต่ลูกค้าตอนที่ลูกค้ารีวิวต้องติ๊กหลอกให้ดูว่าบี้แบบมันแบนแบบแบนเลยอะ
เออ
ไม่ใช่กล่องมีหม้อนะกล่องไอ้กล่องพัสดุข้างนอกสีน้ำตาลอะ
เออ
แบนแบบแบนแบบมันโดนทับโดนโยนอะไรเงี้ยคือขนส่งครับ
โดนโยนโดนเตะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันไปโดนอะไรมาบ้างมันถึงเป็นสภาพอย่างนั้นเราไม่สามารถ
อืม
control มันได้มันเหนือนอกเหนือการควบคุมของเราไปแล้วอะแม่ค้าออนไลน์ทุกคนน่าจะเข้าใจดีพอเขาไม่ให้คะแนนเราว่ากล่องมันบู้มันบี้อะไรเงี้ยมันแบบมันเหนือความควบคุมของเราอะ
อืม จริงๆ TikTok อ่ะหรือ Shopee เงี้ย
อืม
ควรจะทำระบบแจ้งให้คะแนนด้วยคะแนนร้านค้ากับไอ้คะแนนขนส่ง
ใช่เพราะว่าเขามีขนส่งของเขา
เพราะขนส่งอ่ะ ขนส่งเราเลือกไม่ได้นะ
อืม
ขนส่งคือของ TikTok กับทางของร้านค้า Shopee หมดเลยเป็นคนสั่งส่งมาให้เราเราแค่กดตามระบบเว้ย
หน่อยหน่อยโดนว่าเรื่องกล่อง ก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนแต่เร็วๆนี้นะคะ เราจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ ของ Oppa and Ajumma Mimo นะทุกคนรอกินกันได้เลยบอกเลยว่า
สอง อย่าง ไม่ก็ไม่ก็มีหม้ออยู่ในอยู่ในแบรนด์มีมอ
อืม
แต่ว่า มีสองอย่าง
ใช่แล้ว
เออต้องบอกอย่างนี้ว่ามีสองอย่าง
ไม่มีที่ไหนขายเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเราชอบขายแบบ unique
ใช่
ใช่ ส่วนใครที่รอโมจิหม้อร้อนนั้นรอไปก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้กำลังเร่งผลิตอยู่ จะรีบมาเร็วๆนี้ค่ะหมดแล้วหมดอีก
ส่วนใครที่กำลังรออยากจะผอมแบบผม ใกล้แล้วครับบอกเลยว่านี่ใกล้แบบใกล้จริงๆแล้ว
ใช่
final คือแบบเคลียร์ทุกอย่างละเตรียมตัว
ทุกคนเห็นใช่ป่ะว่าแบบคนอื่นอะที่เขาผอมอะเขามีการลดน้ำหนักแล้วก็ควบคุมอาหาร คนดูไทชี่นะแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ลดไม่ได้เข้าฟิตเนสเลยเล่นแต่เกมกินก็กินขนมนะทุกคน
ดูเลย อืม ได้ เนี่ยเนี่ยก็กินทุกวันอ่ะน้ำตาลทั้งนั้น
แต่ผอมได้ไงต้องมารอดู
ให้ ให้เปิดเสื้อโชว์เลยนะนี่อันนี้เป็นงี้แล้วนะเป็นไง
ทำได้ไงวะ
หอมมั้ยล่ะนี่ให้ดูข้างๆนะ
ถ้าต้องเอาแบ่งเอาบ้าง
เป็นไง นี่นี่ซิกแพคขึ้นตรงนี้แล้วนะเห็นไหม ต่อยต่อย อืม พอแล้ว นี่ก็บ้าที่เอาได้เอาใหญ่
โอเคค่ะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe จุมาด้วยนะคะ แล้วถ้าใครมีขนมใน TikTok ที่อยากให้เรารีวิวแบบจริงใจไม่จริงโจ้อีกแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย
ส่วนแบรนด์นี้นะครับถ้าเกิดเห็นแล้วก็อยากจะง้อพวกเราก็ติดต่อมาได้ครับ
ยังอยากกินแบบว่ามีไอ้นี่อยู่อ่ะ
อยากกินครบๆ
พริกเผา
อืม อร่อยอร่อย
อร่อยจริง บ๊ายบาย
ใหม่ Oppa and อาจุมม่ามีมอรสโมจิยืด brown sugar แป้งโมจินำเข้าจากญี่ปุ่นแค่ใส่กวนอบ สิบห้า นาทีกินได้เลย ไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
นมหนึบ